โย่สวัสดีครับผม วันนี้บนโต๊ะไม่มีของกินนะครับ วันนี้มารีวิว อุปกรณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง <coughs> ผมจะ ทำคอนเทนต์นะครับ ผมจะเริ่มทำคอนเทนต์นะครับ Vlog ผมเรียกไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ มันมีทั้ง Vlog Vlog หรือ Vlog ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมจะมีอุปกรณ์ มาเสริมนะครับในช่องของผมนะครับ ผมเคยถ่าย vlog คลิปหนึ่งแล้วนะ คลิปไป วัดจุฬามณีนะครับ ที่ผมใช้ถือถ่ายนะครับ โอเค วันนี้มีอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชิ้นเดิมก่อนว่า ชิ้นเดิมผมเป็นอะไรนะครับดูไหน ชุดเดิมผมง่ายๆครับผมเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสามขานะครับ อย่างนี้ เห็นไหม มันอันเนี้ยคือผมสั่งจาก Shopee นะครับ ราคา 199 บาทนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวที่อันอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่แพงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับผม อันนี้ไปเดินที่ศูนย์กล้องที่โลตัสลาดลีนะครับ แล้วก็ไปซื้อมานะครับ มันเป็นของ GoPro นะ ไม่รู้ของ GoPro เปล่ามันอยู่ในร้านกล้องนะ เป็นแบบนี้ คือมันยืดหดได้ นี่ครับ หมุน ปัก ปัก สามล็อกนะครับ เลื่อนมาได้นะครับ ก็จะได้ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะไม่มากครับ เดินถือทางนี้ก็โอเคสะดวกนะครับ แต่ว่า กล้องพวกนี้ผมจะแนะนำใช้กับพวกกล้อง GoPro ครับ จะดี โอเคนะครับ มา ไม่รอช้าครับ ผมมาเปิดกล้องเลยด้วยกันครับ สินค้าที่ผมสั่งมาวันนี้บอกครับว่า no sponsor นะครับ มาดูกัน นี่ครับทุกคนเห็นไหมตรงสว่างอ่ะ นี่ ผมเพิ่งสั่งมานะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกัน มันเป็นไม้เซลฟี่ ใช่ป่าวะ มันเป็นไม้เซลฟี่นะครับ แต่ว่ามันอันนี้ที่ผมซื้อมาคือ มันสามารถที่จะล็อกได้เหมือนกับขาตั้งกล้องครับ เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลย โอเค เดี๋ยวแกะกันเลยครับผม มา อย่ารอช้าครับ มา ห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ มา การกระแทกครับ ทิ้งไปไม่ได้ใช้ มา โอ้โห คือสภาพกล่องอะครับบอกเลย ยับมาก ยุยี่นะครับมันบุบ นะครับ กล่องมันบุบ โอเค แต่ว่า เฮ้ย ดู เนี่ยครับต้นแบบเขาบอกว่าใส่กับ3ขาได้เลยนะ อาจจะใส่กับตัวนี้ได้ นี่ เดี๋ยวลองดูว่าใส่ได้เปล่า ยี่ห้อที่ผมสั่งมานะครับ เป็น อะไรวะ ยี่ห้อนี้นะครับ นะครับผม มันจะกลับด้านนะ ไม่รู้เราไปเรียนเองแล้วกัน กลับด้าน no sponsor ครับ ไม่มีสปอนเซอร์มานะครับ มันไม่มีภาษาไทยปะวะ นั่นแหละ ช่างมัน มา แกะกันเลย นี่ทุกคน โอ้โห อุ้ย ล่วง เฮ้ย ทุกคน มันมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าสายชาร์จเนี่ยมันใช้ชาร์จอะไร แต่ว่า ผมสั่งเป็นไม้เซลฟี่อ่ะ แล้วมีสายชาร์จมาได้ไงไม่รู้ แล้วก็แถมอันนี้ด้วยนะ ตัวนี้ นี่ แต่ผมอะเอามาใช้กับกล้อง ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อนก็ได้ เป็นอะไรเสริมนะครับ โอเค นี่ เหมือนเดิมครับ กล่องทิ้งไป ไม่ได้ใช้ แกะเลย โอ้โห กินเหมือนพลาสติกใหม่ อ๋อ ทุกคนครับ ไอสายชาร์จที่มันให้มา มันจะใช้กับไอ้นี่ นี่เนี่ย มันเป็นรีโมทนะครับ มันติดมากับไม้นะครับ มันเป็นรีโมท โอ้ ไม่อยากติดแล้ว ผมคิดว่าน่าจะ ใช้กับพวก บลูทูธอะไรอย่างเงี้ยครับ บลูทูธ ปิดเครื่องก่อน ไม่เป็นไร เพื่อใช้กับโทรศัพท์แล้วมันสามารถกดถ่ายได้นะ นี่โอเคมาก ดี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 อันนี้ชอบส่วนตัวนะเป็นความชอบส่วนตัว ชอบ จบข่าวนะครับ ยี่ห้อเนี้ยผมไม่รู้ว่า เฮ้ยแล้วก็พัสดุนะครับ เป็นพลาสติก ABS ผสมกับ เหล็กหรืออลูมิเนียม ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่า ดูจากสภาพมันน่าจะ แข็งแรง แข็งแรงนะ แข็งแรงมากๆด้วย แค่ความรู้สึกนะว่ามันน่าจะแข็งแรงเหมือนกัน นะครับแต่มันยาวมากอ่ะมันยาวกว่าตรงนี้อีกทุกคน นี่ดู เห็นปะ ถ้าเปรียบเทียบความพกพาสะดวกพกง่ายตัวนี้จะพกง่ายกว่า นะครับ ส่วนตัวนี้จะพกยากกว่า นะครับแต่ว่ามันยืดหดได้ เนี่ยที่ผมชอบก็คือที่ผมสั่งมาคือมันมีตัวนี้ครับ นี่เห็นปะ มันมีตัวล็อกแล้วมันก็ยืดได้ แล้วผมก็คิดโห คือยาว ยาว ยาวเยอะ <coughs> ยาวมาก ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ แต่คือยาวจริง ยาวแบบยาวเลยผมว่าใช้กับพวกกล้อง GoPro Max ได้นะ ผมคิดว่านะน่าจะใช้ด้วยกันได้ แต่ว่าผมเอามาใช้ถ่าย vlog เนี่ยผมก็คิดว่าแค่นี้ก็ โอเคนะ <laughs> ยาวแค่นี้ไม่ต้องยืดก็ได้แต่ว่าไอการยืดเนี่ยผมอาจจะใช้ในช่วงที่แบบ ต้องการเก็บภาพมุมกว้างๆเก็บหลายๆคนเป็นอินเสิร์ตอย่างนี้ครับจะใช้โอเค แล้วผมลืมผมมีอุปกรณ์มาแนะนำด้วยมาใส่ทดสอบดู จะเป็นกล้อง เดี๋ยว นี่ครับทุกคนกล้องที่ใช้ในทดสอบก็คือ Eken HR 4K Free Wi-Fi เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง เกี่ยว เราดูนะว่ามันใส่กันได้ไหม ไอ้ยะ ทุกคน ใส่ได้แบบพอดีเป๊ะเดะเลยนะ เฮ้ยอันนี้เจ๋งชอบ เวลาเราถ่าย vlog ใช่ไหม เฮ้ยชอบ เกลียวมันก็มันมีเขี้ยวข้างในนะเขี้ยวมันครับมันจะแบบก็แกครับมันจะ ได้อะคือมันยังไงไม่รู้แต่มัน ผมว่าถ่าย vlog โอเค เดี๋ยวให้ดูว่าถ่าย vlog เป็นไงเดี๋ยวผมจะเอาภาพเนี้ย ลิงก์เข้าไปในกล้องนะครับมาดูกัน เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน นี่ครับโอ้โห นะเปิดก่อนละ ผมว่าโอเคนะ อันเนี้ยผมซื้อคือสาเหตุที่ผมซื้อมาคือผมจะซื้อมาใช้ถ่าย VLOG วิดีโอนะครับท่องเที่ยวอะไรนะครับ ก็คือเอามาใช้แบบเป็น VLOG เนาะ เอามาใช้ถ่าย VLOG วิดีโอนะครับนี่ที่สาเหตุที่ซื้อมานะครับ แล้วก็ผมมีโปรเจกต์ว่า ผมจะ หาไฟนะครับ มาติดที่ข้างบนของกล้อง ตัวนี้ด้วยนะ เพื่อแบบให้ความสว่างเวลาถ่ายกลางคืนเนี่ยเพราะกล้องตัวเนี้ยมันกลางคืนมันถ่ายแล้วมันหน้ามืดมากเลยนะ นี่ ครับผม โอเคมาสรุปง่ายๆนะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องไม่มีอะไรเลยนะครับ มีตัวไม้นะครับผมยี่ห้อนี้นะ ดูกันเอาเองแล้วกันยี่ห้ออะไรไม่รู้ no sponsor นะครับไม่มีสปอนเซอร์ฮะ ด้ามจับเป็นพลาสติกเป็นเหมือนยางมากกว่าไม่ใช่พลาสติกเป็นยางก็ใหญ่นะครับใหญ่ดี ถนัดมือเลยนะครับผม พัสดุเป็นเหล็กอันนี้เป็น ABS พลาสติกอย่างดีนะครับ โอเค ต่อมาก็ มีที่หนีบโทรศัพท์นำให้มา แต่ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วส่วนมากถ้าเกิดผมใช้อีกยี่ห้อที่มันหมุนเกลียวได้ครับอย่างนั้นมันจะไม่มีโทรศัพท์มากเกินไป นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จมันเหมือนของซัมซุงครับแบบใช้กับซัมซุงเก่าไม่ใช่ Type C นะ แล้วก็มีรีโมท น่าจะเป็นบลูทูธเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แต่ เวลาเราเปิดเครื่องมาเนี่ยมันจะมีไฟกระพริบให้ดู คือผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะถ้าเกิด นั่งอยู่เนี้ยแล้วจะกดถ่ายวิดีโอเลยแล้วเชื่อมต่อบลูทูธแล้วกดถ่ายเลย ก็ได้นะครับผมไม่ยากแล้วก็ เก็บง่ายด้วยนะนี่ ขา หยิบกล้องมาหยิบตัวรีโมทมานะครับผมทุกคนใส่ไป นี่ เนี่ย นะโอเคเลยครับผมเข้าเลยถ้าจะเซลฟี่ใช่ไหมแล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็ต่อกับบลูทูธ มีปุ่มบวกลบเลยนะข้างบนบวกลบแล้วก็ถ่าย แล้วกดถ่าย กดบวกไว้ซูมปุ๊บ กดถ่ายแคลก ง่ายมากครับผม นะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลย เดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ที่ผมจะนำมาใช้ในการถ่าย vlog ปัจจุบันจะมีกล้องตัวนี้นะครับ Eken H R 4K Free Wi-Fi กับไม้ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นไม้ที่ผมจะใช้ เป็นไม้ถ่าย vlog วิดีโอนะครับ แล้วก็ ผมเลือกเป็นตัวนี้นะ ของ GoPro นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผม อาจจะเอาไว้ใช้ ถ่ายกับกล้อง GoPro นะครับ เดี๋ยวค่อยซื้อกล้อง GoPro นะ กล้องตัวนี้อันนี้ไม่แน่ครับ อาจจะใช้พวก กล้อง mirrorless หรือกล้อง compact เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งว่าจะรอเก็บตังค์ตอนนี้เก็บตังค์อยู่ว่าจะซื้อกล้องแล้วก็ ซื้อโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ เพื่อมาตัดต่อนะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม โอเคครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับผม